สำหรับนักชกฝ่ายแดงครับปากพนังต่อแชมป์สวนนะครับหรือชื่อเดิมก็คือยอดกฤษดาแบงค์ยูโรนะครับในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เจอกับเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์นะครับพิกัดเดียวกันนะครับ
กระดูกมวยเป็นรองนิดนึงแต่ตบนเวทีครับ ไม่มีพี่ไม่มีน้องครับ สู้กันภายใต้กฎกติกาตบด้วยฮุกซ้ายเตะซ้ายฮุกซ้ายมาหมัดขวาเมืองทีเอาละครับจับขาไว้บวก
อ้าวอ้าว โอ้ย
ลูกทีครับอ่ะเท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 ลงไหมไม่ลงครับไม่ลงครับโอ้โหแต่ว่าหัวซุกหัวซุนครับ
อ่า ชุดนี้สวยครับ อ้าวครับใส่แล้วครับทางด้านของเทพสุทิน ยกที่ผ่านมาโดนไปหนึ่งชุดก่อนลาจากยกนี้เปิดเกมแล้วระนองน้องจ๋าสงขลาว่าไง เอาละครับสตอเดือดหรือเปล่าครับ แงะออกมาครับกรรมการกุ๊กไก่ อรุชารามันทองอูถึงตัวแล้ว พี่ศักดิ์สั่งลุยแล้วศักดิ์อินเตอร์ ชนไม่ชนคุณเบกกี้
มานี่คือสัญญาณ ความสุขเร็วแรงทั่วไทยจริงๆครับมวยไทยใส่ซ้ายแม่มาจากระนองอาทินก็เปิดตีเข้าขวาไปอีกทีหนึ่งแม่จังหวะลูกของฝ่ายน้ำเงินครับเทพสุทินนี่มาแบบเป็นชุดเลยทีเดียว
เอาละครับชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยหรือเปล่านี่ทีมงานของปากพนังครับ
โอ้โห
เหมาะมามากันทั้งบ้านเลยครับคุณพิเชษ
แม่
เหมารถไฟมาเลยรถไฟรถไฟ
รถไฟ แม่
ภาษาใต้เขาเรียกว่ารถไฟ
อ่า
น่า
รถไฟนะครับขึ้น
น่าชื่นใจน่าชื่นใจ
อ่าก็เรียกว่า ขึ้นสถานีจะนะมาด้วยนะครับ
อ่านี่ครับต่อยท้องเอาละครับไล่แขนมากดลงมาเข้าเข้าเหลี่ยมซ้ายเด้งด้วยขวาก่อนครับแม่พยายามจะบิดเข้าเหลี่ยม โอ้นายแข็งแรงมากครับเทพสุทินเอาละครับ ปากพนังมีลูกขวางครับขวางแล้วแทง โอ้โหนี่ครับกองเชียร์วันนี้ฝ่ายแดงดูจะมีภาษีกว่าคุณเบกกี้กองเชียร์มาเยอะจริงๆครับ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียวครับโอ้โหปากพนังแม่ถ้าได้ขวางหน่อยนะลูก เอาขวางหน้าเตะซ้ายแม่เทพบุทินนี่มันล็อกเหนียวตึ๊บเอาล็อกเข้าไปทีล็อกล็อกสะพายแรกเอาคนกันมาขวาขวาขวา
อ่าคนใต้ต้องรักคนใต้ในบทเพลงนะครับแต่ว่าบนเวทีนี้กีฬาครับนั่นครับช่วยชาติช่วยชาติดังยังหักอยู่เลยช่วยชาติหมอบอกวันอังคารเจอกันไปปรับโฉมใหม่เสียไปเรื่อยเสียไปเรื่อยเสียไปเรื่อยเทพสุทินอ่าครับปากพนังอย่าตะแคงข้างอย่างเดียวนะครับ
แม่ หันมามองทีมงานครับแม่พ่อแม่พี่น้องลุ้นอยู่ที่มุมอยู่ครับวันนี้มากันเยอะมากันเยอะ สู้หน่อยครับปากพนัง ช่วงนี้จะอ่อนไปนิดนึงโอ้เทพสุทินได้ขี่ได้ทีนี่ขย่มเลยครับ ขย่มวงในครับอ้าวซ้ายมาเกมยังเปิดอยู่ครับยังไม่ปิดเด้งขวามาเน็บด้วยซ้าย ต้องกลับมาสู่เกมให้เร็วที่สุดครับปากพนัง
โอ้เปิดหัวคู่แรกนี้ยังทะเลาะกันไม่เลิกครับเอา ว่าไปลูกว่าไป เอาครับเกิดเป็นนัก มวยต้องชนต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่ได้ครับคุณพิเชษ
แม่ในช่วงพักยกสองนาทีครับทีมงานแก้มาแล้วครับบอกมีหมัดครับ หมัดแล้วลูกขวางขวางเอาตบด้วยฮุกซ้ายครับแข้งขวาต้องเติมมาเรื่อยๆครับ ในนี่ยังสลัดไม่หลุดนะครับยังสลัดไม่หลุด ฮุกซ้ายต้องมาแล้วครับ ทางด้านของปากพนัง อ่าโดนล็อกครับ เทพสุทินนี่ล็อก รัดเหนียวครับ
แม่มืออย่างกับกาวตุ๊กแกเลยทีเดียวครับเกาะเหนียวแน่นทนนาน อ่ะในช่วงท้ายเกมครับต่อยหมัดโอ้โห มาสาวเข้าไปเลยทีเดียวนะครับ
ไปสุดท้ายครับหันไปทางมุมน้ำเงินครับเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน